สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกของดามิราฟพอดแคสต์ของเราในวันนี้ครับ กับสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าร้อนแรงจริง ๆ ในตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีก
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องของอเล็กซานเดอร์ อีซักเนี่ยแหละค่ะ กองหน้าคนเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ตอนนี้มีข่าวหนาวหูมาก เอ่อ กับลิเวอร์พูล
ครับ วันนี้เราจะมาประติดประต่อเรื่องราวกัน อัปเดตล่าสุดเลยนะวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันแน่
เราก็จะอ้างอิงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ ทั้ง Sky Sports The Independent The Athletic แล้วก็แน่นอนกูรูตลาดซื้อขายอย่าง Fabrizio Romano แล้วก็ David Ornstein ด้วยค่ะ
เป้าหมายของเราก็คือทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นว่าเอ่อความต้องการของแต่ละฝ่ายเป็นยังไง ท่าทีสโมสรทั้งนิวคาสเซิลทั้งลิเวอร์พูลข้อเสนอต่างๆ แล้วก็น่าจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง
เริ่มที่ตัวนักเตะก่อนเลยไหมคะ อิซักเองเนี่ยมีข่าวออกมาตรงกันจากสื่อใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ อย่าง Sky Sports The Independent The Athletic ก็รายงานไปในทางเดียวกันว่า ตัวอีซักเนี่ยได้แจ้งกับทางนิวคาสเซิลไปแล้วว่า เขาเอ่ออยากจะสำรวจทางเลือกอื่น
อืม แต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอย้ายทีมเป็นทางการใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังไม่ได้ยื่นเป็นเอกสาร แต่ก็เป็นการแสดงความประสงค์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ
แล้วอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือเรื่องที่เขาไม่ได้ไปทัวร์ pre-season กับทีมที่เอเชียด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่เหตุผลทางการคือบอกว่าเจ็บเล็กน้อย
แต่หลาย ๆ สื่อหรือหลาย ๆ คนก็มองว่า เอ๊ะ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจของตัวนักเตะเองหรือเปล่าที่จะใช้เวลานี้เอ่อพิจารณาอนาคตตัวเอง
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวที่ว่าอยากสำรวจทางเลือกอื่นพอดีเลยนะ
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำว่า เออเขากำลังมองหาความท้าทายใหม่ ๆ จริง ๆ หรือเปล่า
แล้วทางฝั่งที่สนใจล่ะครับ อย่างลิเวอร์พูลมีความเคลื่อนไหวที่จับต้องได้แค่ไหนครับตอนนี้ ชัดเจนมากค่ะ ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนี่เอ่อยืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังดำเนินเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ได้สื่อสารความสนใจไปทางนิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้ว
สื่อสารไปแล้ว มีรายงานเรื่องตัวเลขข้อเสนออะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ลองยื่นข้อเสนอเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณเอ่อร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์
โหร้อยยี่สิบล้านปอนด์
ไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยเลยค่ะ ส่วนทีมที่เคยมีข่าวด้วยก่อนหน้านี้อย่างเชลซีเนี่ย โรมาโน่ก็บอกชัดเจนว่า เออตอนนี้ไม่อยู่ในสมการแล้วค่ะ หลุดวงโคจรไปแล้ว
นั้นก็เหลือลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งหลัก ๆ เลยสิครับตอนนี้
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ในขณะที่ลิเวอร์พูลเดินหน้ารุกเต็มที่แบบนี้ ทางต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลเขาว่ายังไงบ้างครับ กับสถานการณ์ที่กองหน้าตัวหลักอยากจะไป
คือจุดยืนอย่างเป็นทางการของนิวคาสเซิลเนี่ยยังแข็งมากนะคะ เขาบอกเลยว่าอีซากไม่สามารถขายได้
ไม่ขาย
ใช่ค่ะ ยืนกรานว่าไม่ขายอ้างสัญญาที่เหลืออีกตั้ง สาม ปี แล้วก็เอ่อมีการประเมินมูลค่าไว้สูงปรี๊ดเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ค่ะ
โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน คือตั้งกำแพงไว้สูงมาก
สูงมากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่า มันก็น่าคิดนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ เพราะว่ามีรายงานอีกด้านหนึ่งจากเดวิดออนสตีนของ The Athletic เขาบอกว่าเอ่อเบื้องหลังเนี่ยนิวคาสเซิลเองก็กำลังสำรวจตัวเลือกกองหน้าคนใหม่เหมือนกัน
อ้าว
ใช่ครับ คือเหมือนเตรียมแผนสำรองไว้ เผื่อว่าอิซากย้ายออกไปจริง
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเหมือนจะขัดแย้งกับคำพูดที่ว่าไม่ขายเลยนะคะ
ๆ นั่นสิครับ มันเหมือนกับว่าปากบอกไม่ขาย แต่การกระทำมันบ่งชี้ว่า เอ๊ะ คุณก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดดีลมันเกิดขึ้นจริง
มันก็อาจจะตีความได้ว่าท่าทีไม่ขายหรือการตั้งราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ย อาจจะเป็นเอ่อกลยุทธ์ในการเจรจาหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ครับ อาจจะเพื่อคุมเกมหรือว่าดันราคาให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
มากกว่าที่จะเป็นการปิดประตูแบบไม่คุยเลยจริง ๆ เพราะการเริ่มมองหาตัวแทนมันก็ชัดเจนว่าเออเขาก็เผื่อใจไว้แล้วระดับหนึ่ง
งั้นตอนนี้ตัวเลขที่เรามีก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านที่นิวคาสเซิลอยากได้ กับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลยื่นไป
ใช่ค่ะ ช่องว่างตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ
แล้วมีแนวโน้มว่าลิเวอร์พูลจะขยับข้อเสนอเพิ่มไหมครับ
ก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าลิเวอร์พูลอาจจะยอมขยับตัวเลขขึ้นไปอีกนิด อาจจะไปจบที่แถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์
หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ถ้าตัวเลขนี้เกิดขึ้นจริงนี่
เป็นสถิติใหม่ของฟุตบอลอังกฤษทันทีเลยค่ะ แพงที่สุดทำลายสถิติเดิมไปเลย
โหดีลนี้มันเดิมพันสูงจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องของนักเตะเรื่องของเงิน
สูงมากค่ะ สรุปตอนนี้คือสัญญาณจากฝั่งนักเตะค่อนข้างชัดเจนว่าอยากลองอะไรใหม่ๆลิเวอร์พูลก็ดูจริงจังมาก
แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ความขัดแย้งนี่แหละ จุดยืนไม่ขายของนิวคาสเซิลกับการกระทำเบื้องหลัง แล้วก็ความต้องการของนักเตะเอง
มันเป็นเหมือนเกมวัดใจกันเลยค่ะ ทั้งเรื่องธุรกิจ ทั้งเรื่องจิตวิทยา ดีลนี้มันเลยสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ผลในสนาม แต่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของค่าตัวนักเตะด้วย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงที่ราคานั้น
สุดท้ายนี้ผมว่าคำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็คือ อะไรจะเป็นตัวชี้ขาดจริง
ใช่ค่ะ จะเป็นความต้องการของอิซากเองที่ผลักดันจนสำเร็จ หรือจะเป็นจุดยืนทางการเงินของนิวคาสเซิลที่แข็งแกร่งพอจะรั้งไว้ได้
ๆ หรือจะเป็นลิเวอร์พูลที่มุ่งมั่นจะทุ่มเงินก้อนโต เพื่อทำลายสถิติ คว้าตัวนักเตะที่ต้องการมาให้ได้
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ ว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไง